วันนี้ พาทุกท่านมารับประทานก๋วยเตี๋ยวครับ ลมพัดเย็นสบายสบายนะครับ ผม คิดถึงเมื่อหลายวันก่อนมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเจ๊ต้อย นครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับ ไปชิม เมนูอาหารไปชิมก๋วยเตี๋ยว ที่ไหนอร่อย ที่ไหนไม่แพง ที่ไหนให้เยอะ ที่ไหน เขา ตั้งใจทำ นะครับ เขาทำไว้ได้อร่อยนะครับ ตั้งใจตุ๋นเป็ดได้ 2-3 ชั่วโมงนะครับ นานผมเคยไปดูนะครับ เขาไม่เปิดให้ดูนะ หม้อตุ๋นเขา เรียกว่า ต้องใช้ เตาถ่านนะครับ ใช้เตาแก๊สคงไม่พอนะครับ วันนี้ก็มารับประทาน เมนูที่ผมรับประทานอยู่นี่นะครับ กินอยู่นี่ก็คือ บะหมี่เหลืองนะครับ บะหมี่ไข่ บะหมี่เป็ด นะครับ อร่อยทั้งครอบครัว นะครับ ก็ ท่านผมพากย์เสียงไปพูดไปนี่ก็อาจจะมี เสียงบรรยากาศรถลาวิ่งผ่าน นะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ทางด่วนนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังครับนะครับ ร้านนี้นะครับ ถ้าท่านไปจาก ถนนลอยฟ้าบรมราชชนนีนะครับ ก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมีถนน สะพานข้ามถนนนะครับ ไม่ได้ข้ามแยกนะครับ ข้ามถนนไปเลยนะครับ พอลงสะพานมานะครับ ท่านก็ชิดซ้ายไว้ นะครับ มองเห็น ร้าน กาแฟชื่อดังนะครับ ร้านกาแฟ ท่านก็ชิดซ้ายไว้เลยครับ ร้านก็เป็นร้านเล็กๆ เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้าน นะครับ สองคน สามีภรรยา แล้วก็ถ้าวันหยุดก็จะมีลูกๆคอยช่วยเสิร์ฟด้วยนะครับ ร้านนี้มาบ่อยครับ นอกจากรับประทานที่ร้านแล้ว ผมก็ยังสั่งใส่ถุงนะครับ ไปรับประทานที่บ้านนะครับ เก็บเข้า ตู้เย็นนะครับ แล้วก็ นำมาอุ่นนะครับ ให้ลูกได้รับประทาน เรียกว่ามีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยดีๆ เต็มชามชิ้นใหญ่ๆ นะครับ ให้ได้รับประทานกันแบบตลอดต่อเนื่อง อย่างมีความสุขครับ ก็แนะนำครับ คลิปนี้ เพลินๆนะครับ ผมดูแล้ว <laughs> ก็ยัง <laughs> เห็นแล้วหิวเหมือนกันนะครับ ขนาดไปเองไปรับประทานเองนะครับ ที่นี่มีหลากหลายเมนูนะครับ มีหลากหลายเมนูนะครับ ท่านจะสั่งข้าวผัด เป็ดนะครับ ข้าวกะเพราเป็ดนะครับ ผมสั่งประจำก็คือข้าวกระเทียมเป็ดกระเทียมนะครับ อร่อยมากทีเดียว วันนี้ฝากไว้ อาจมีประโยชน์ทำให้ท่านรู้สึกหิวขึ้นมา ถ้ายังไม่มาเที่ยวแถว นครชัยศรีแวะร้านเจ๊ต้อยก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดแถวบ้านลองดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ที่นี่ นะครับ ร้านเจ๊ต้อยต้องบอกว่าอร่อยชิ้นใหญ่ ให้เต็มๆนะครับ ให้แบบ สุดยอดมีความสุข อร่อยไม่เกรงใจใครครับ กับที่นี่ร้านเจ๊ต้อยนครชัยศรีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่อร่อย บิ๊กแอ๊ดและครอบครัวมารับประทานเป็นประจำฝากไว้ครับ